รู้สึกว่า happy มาก
ผมว่ามันมันมันอย่างเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับเราควรหาเวลาที่จะอยู่อยู่ด้วยกันจริงๆพออยู่ด้วยกันจริงๆบางทีมันก็อาจจะเอ่อหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเจอกันทุกวันเบื่อกันบ้างไหมทะเลาะกันบ้างไหมอย่างเงี้ยแล้วมันมันคงต้องมีอารมณ์นั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าอ่ะทะเลาะกันไหมทะเลาะกันบ้างแต่ว่าเราเออ
happy อืม อืม ไม่เลิกกันหรอก
เออคือแบบ
<laughs> คือมันรู้ว่า
เนื้อเนื้อออกปะ
เออเดี๋ยวกันเออ
เออมันทะเลาะเรื่องเล็กๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อย่างน้อยเรื่องเล็กๆอ่ะเราก็ได้ปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืม
อ่าจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่
ปรับแล้วคิมเข้าใจไหม หมายถึงหมายถึงว่าปรับแล้วแบบ
เอ๊ะทำไมเรา
หมายถึงว่าคิมจะรู้สึกว่ามีติ้งตลอดเวลาหึใช่เหรอพี่หมากใช่เหรอครับพี่หมาก เออ
มันก็จะมีอย่างนั้นแต่เอ่อค่อนข้างก็บ่อยนะที่เราจะต้องแบบเอ๊ะใช่เหรอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยความคิดของอีกคนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเราก็คืออยู่ด้วยกันสองคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับจูนเข้าหากันอยู่ดี
อ่า
แสดงว่าเรื่องลูกก็ยังปีหน้ามาหรือว่าตามเลิกที่เราเคยที่
เอ๊ะ
รอเลิกที่บอกไว้ใช่ไหมนะ
ที่เราเคยดูไว้
ตอนนี้ตอนนี้มีมาหนึ่งแล้วไง
ไม่ถึงอ๋อ
ลูกชาย
อ๋อลูกชายลูกชาย
ใช
ลูก่ชายแค่นั้น
ทำให้รู้ว่า เออยังไม่พอ
เดี๋ยวก่อนเออ
กำลังจะถามว่าเคลิ้มไหม
แค่ แค่แค่ลูกชายก็
เลี้ยงลูกชายแล้วเคลิ้มไหม
ทำให้รู้ว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่า
ขนาดหมายังแบบ เออ
เนาะ
เราก็เลยแบบเอ๊ะ ไม่เอายังไม่เอาแล้ว
เรารู้สึกว่าเรายัง happy
ใช่
เอ่อกับชีวิตคู่ตอนนี้แล้วก็มีอ่าครอบครัวที่เป็นน้องสี่ขาตอนนี้มัน
อืม
อืม
เยี่ยม
อืม
อืม
มันก็ happy มากๆแล้วครับเออ
อืมอืม มันยังอินอยู่ไหมพอเลี้ยงลูกน้องสี่ขาแล้วมันรู้สึกว่าถ้าเรามีเป็นของตัวเองหรือว่าเออเลื่อนไปอีกนิดนึง
ก็มีก็เลยตัดสินใจได้เลยว่ายังไม่อยากมีลูก
เหมือนเราเหมือนเราจะห่วงใช่ไหมเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือเราห่วงขนาดเราไปต่างประเทศเอาจริงๆเนี่ยที่ไปทริปเนี้ย คือเราไปฝากที่ฟาร์มที่เราได้เขามานะคะแล้วเขาก็ส่งคลิปมาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ร้องไห้
เห็นเห็น
เอ้า
เขาส่งคลิป
เห็นคลิปเราร้องไห้ใช่ไหม
ร้องไห้ เออ
ร้องไห้แบบคิดถึงลูก
อ๋อ
คิดถึงมากอ่ะ
มากเลยอ่ะนี่ขนาดหมาอะแล้วเราคิดว่าแบบ
เออเออ
เฮ้ยแล้วถ้าเป็นลูกเราจะ
แต่เป็นคนอะ
เราคงไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เออใช่
เออ
ก็เลยแบบอู้เที่ยวให้เต็มที่
ใช่ใช่
อ่ะเรา
ใช้ชีวิตให้เต็ม
แล้วเมีย
ใช่
ที่ก่อน
ไม่อึ้งเหรอสามีร้องไห้คิดถึง
คิมก็เอิงแต่คิมคือคิมก็อยู่แค่ตรงนี้ใช่ป่ะแบบ
เออ
จุก
ไม่
แล้วก็หันไปเห็นว่า
น้ำตาพลา
น้ำตา เราก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็โอ้น่ารักดีเราก็เลยถ่ายคลิปไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลง
เออ
เออ
อยากดูไหมอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปต้องลงเลยมีภาพประกอบ
ขอที่เสิร์ช
เออทำไมทำไมมันมันรู้สึกยังไงอะหมากมันแบบ
คิดถึงหมา
คิดถึงอยากกลับบ้านไปกอดอะไรเงี้ย
พันเลยใช่ไหม
คิดถึงกลิ่นมันเนาะ
เออ เออ
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นที่เหม็นแต่หอมอะเออ
เป็น มันคือกลิ่นหมามัน
กลิ่น
กิน
คือกลิ่นหมา
หมา
หมาเหม็น
ใช่
เออแสดงว่าเราคิดภาพนะถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเราจะ
แต่หอม ผูกพันไปแล้วใช่
ใช่
ติดต้องติดลูกแน่นอน
คือคิดเลยว่าตายแน่แล้วแบบ
ตายส่งลูกเข้านอนทุกคืนอย่างเงี้ยเหมือนส่ง
อืม ส่ง
หมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องไป
เออ
เออ
หอมไปกู๊ดไนนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เกาท้องไปอะไร
ต้องพูดแบบ
มันก็แบบ
I love you อะไรอย่างเงี้ยทุกคืนเลยอ่ะ
เออ
อืม
คือถ้ามีลูกนั้นน่าจะแบบ ไม่ได้ไปไหนละ
ใช่
อาการน่าจะหนัก
อืม
อาการใช่ใช่แน่นอน
หนักหนักค่ะ
แสดงว่าก็ต้องทดเวลาบาดเจ็บในการเหมือนเที่ยวไปอีกเพื่อที่จะมีครอบครัว
ไม่ไม่เราก็ plan ไว้อยู่แล้วไงอย่างที่อย่างที่บอกไว้แล้วก็เราก็เตรียมตัวไว้อยู่แล้วใช่ไหมเรื่องฝากคงฝากไข่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ตอนเนี้ยเราก็มุ่งมั่นทำงานเที่ยว
ก็คือเออ
อืม
ใช่พอถึงเวลาเราก็
อืม
ได้
แสดงว่าเป็นไปตามเลิกที่เราเคยดูไว้ใช่ไหมว่า
ใช่
ยังยังเป็นไปตามนั้นอยู่ใช่ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่แล้วก็คิดว่า แอบเร็วอยู่เหมือนกัน
แอบเร็วเออใช่
มันมัน
มันผ่านไปเร็ว
วันนั้นที่พูดเมื่อปีที่
ใช
ใช่
แล้วแต่พอ่อีกเหลือปีหน้าแล้วนะ
ผ่าน
ใช
ผ่านไปแล้วแบ่บเออเร็วมากอ่ะ
มันเร็วไปอ่ะอาจจะเลื่อนเดี๋ยวดูหมออีกทีนึงเดี๋ยวถาม
เออ
หาหมอถามใหม่
อาจารย์อีกที <laughs> ว่า
นัดมาใหม่สิ
ถ้าเลื่อนไปอีกได้ไหม
มีดีลขอเลื่อนอีกเหรอ
เดี๋ยวดูเลิกก่อน
อ่ะ กลัวมันไม่ถ้าถ้าเขามาเร็วอะถ้าเขารู้สึกว่าอยากมาแล้ว
ถ้าอยากมา
งั้นก็อาจจะเป็นอีก situation หนึ่งก็อาจจะต้องยอมรับแต่ว่า แต่ตอนนี้ก็คือสนุกกับตอนนี้ไปก่อนค่ะแล้วก็รับละครไปแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้จบปึ้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
อื
อืม
ม
แต่ถ้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
อืม
อืมเปลี่ยนไปเยอะไหม ไม่เยอะเนาะแต่แค่ถ้าเราบอกเขาว่าฮันนีมูนเราจะได้ของฟรีไง
อืมไม่เยอะ
อืม
สมมติว่า <laughs> เราก็ได้แพ็กเกจฮันนีมูนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
แบบได้ของขนมกินในห้องพักอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
อ่
เอ
เก๋
า
อ
ตาย
ก็คือใช้สิทธิ์นามสกุลเดียวกัน
เออ
ใช่
อย่างนี้ก็เลยจะได้อ๋ออย่างนี้
ส่วนลดเอยอะไร
ใช่ค่ะ
นี่คิมเบอร์
เอ่ย
ส่วนลด
รี่ถูกไหมเนี่ย
ถ้าเราไปเป็นแฟนเฉยๆเราจะไม่ได้
อ่
ไม่ได้ไม่ได้ decorate
ไม่ได้อะไรอ่ะ
ธรรมดา
จะไม่เหมือน
า
ใช่
อ่ะไม่งั้นต้องยกตัวอย่างดีว่าที่รู้สึกว่ามันมาพร้อมแพ็กเกจความเป็นสามีภรรยาที่รู้สึกว่าเออ
เออ
เออ
ยังไงบ้างมีอะไรบ้าง
ก็เนี่ยแหละเวลาไปโรงแรมเขาก็จะดูแลดี
อ่าจัดห้องจัดเตียง
เขาก็จะแบบมีดอกไม้
เออ
เออ
แชมเปญ
อ๋อ
ดอกไม้ปูเต็มเตียง
เออ ก็จะเฉลิมฉลองให้เราตลอดเวลา
เอ อ
gift set
เออ
happy honeymoon อย่างเงี้ยก็จะ
นี่ก็ไปบอกเขาหมดก็เดี๋ยวรู้แล้วเนี่ย โอ้
ทริคเป็นทริค
ใช่จริงด้วย
feel มันดีกว่าปกติอยู่เนาะ
ได้ดีดีดีมาก
ดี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 
<laughs> คุ้ม
คุ้ม
ดีกรีความหวานของคู่เราค่ะก็คือหวานเรื่อยๆ
อ่า
ไม่มี drop
เลย
อ่า
โอ้
เลย
จะหลายคนถามว่า จะหยุดฮันนีมูนกี่โมง
หยุดได้หรือยัง
หยุดหยุด
จริง
พรีเวดดิ้งกี่โมง
หยุดหรือยังคะตอนนี้
ๆจริงๆมันมีอีกหนึ่งประเทศที่ต้อง
อ๋อมี
ยังยังเหลือ
ไป
อ๋อ
อีกหนึ่ง
อ๋อยังเก็บไม่ครบ
ยังไม่ยังไม่จบ
ที่
ยังมี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวที่ไหนนะที่ไหนนะ
เวอร์ชันสาม คือตอนแรกที่เราจะไปแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจะครบรอบแต่งงานแล้วยังฮันนีมูนไม่เสร็จเลย
อ๋อเออ เออไม่ได้ละ
เออ
อันนี้เหลือเหลือที่ไหนคะ
ไปไม่ได้แล้ว จริงๆคืออยากไปเยอรมันนะคะใช่ไหมตอนแรกเราวางแผนว่าจะไปเยอรมันปลายปีนี้แต่ว่า
อืม ครับ
ด้วยคิวที่ต้องเดินทางอะไรเงี้ยต้องทำงาน
งานชนพอดี
ก็เลยไปไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม
ไว้ปีหน้าค่อยไปฮันนีมูนต่อ
เออปีหน้า ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
<laughs> ยังไม่จบ
ก็คือเราสามารถฮันนีมูนได้ไปเรื่อย
แป๊บนึง
ใช่ใครบอกหรอว่าฮันนีมูนครั้งเดียว
ไม่แป๊บนึง
ไม่มีใครกำหนด
คิมคิมคิมถามสามีไหมดูสามียังงงเลยเอาไปอีกเหรอ
ใครกำหนด ได้
ไม่อ๋ออ๋อเอออันนั้นใช่ป่ะ
เออ รู้สึกไงคิมหลายคนบอกว่าฮันนีมูนเสร็จกี่โมง
ได้ได้
เสร็จกี่โมง
เพราะว่า มันแบบปุ๊บปุ๊บไปต่อไปต่อไปต่อตลอด
ค่ะก็ก็ดีอ่ะก็เป็นมิติใหม่ก็อยากให้ทุกคนอย่าไปยึดติดกับอะไรเก่า
อืม
เออ
ๆเราต้องสร้างมาตรฐานใหม่เนาะ
มันอาจจะไม่ได้จบที่
ๆใช่
สร้างมาตรฐานใหม่อีก
หนึ่งสองสามไปได้เรื่อย
ก็คือไม่ได้จบที่เยอรมันแล้วตอนนี้มีอีก
ครับ
ๆไม่มีมีมี
แล้วเออใช่ล่าสุดก็ไปฝรั่งเศสมาใช่ไหมฮะเดี๋ยวเนี่ยครั้งต่อไปเราก็เราก็
อืม
plan ไปเรื่อยๆแหละนะ
แพนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เออ
คือจริงๆเราจะต้องคนละครึ่งค่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมี
อ่า
hiking ให้เขาบ้างให้เขาได้
อืม
คืนสู่ธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปล่อยเขาเจอกับ
เออเออเออ
ใช่
เออ
ส่วนเราก็คือแบบเป็นสาย ดอกไม้
อ่า
เป็น
สายสบาย
ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีให้เราแบบขออยู่ในเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สายสบายเออ อืม
เออ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็คืออยู่แต่ในเมือง
<laughs> ไม่เราก็สบายผมก็สบายไงเห็นไหม
บ้าง
เออ
ใช่
เออ
สบาย
สบายใช่
ก็ดีค่ะแต่แต่แต่ทริปเนี้ยคิมเป็นคนจัดไงก็เลยแบบว่า สบายค่อนข้างเยอะ
อื
ใช่
ม
ที่ทริปนี้คือปล่อยเขาเลยใช่อันนี้ทริปของเขาเลย
อืม
เออรู้สึกว่าผมก็เออดีแฮะก็สบายดี
อ่ะแล้ว ไม่ต้องคิดเหรอ
<laughs> เออไม่ต้องคิดแล้วก็แบบไม่ต้องแบบเหนื่อยอ่ะเวลาไปบางทีผมก็ชอบไปดูวิวชอบขับรถไกลๆชอบอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เหนื่อยเหมือนกันพอมาทริปนี้
อืมอืม อืม
เออชิลดีแฮะ
อืม
อืม
เออ
หรือว่าไม่ต้องขัดกับเขาคือให้เขาคุยกับตัวเอง
ใช่
เออ
ใช่มีอะไรจะได้ไม่ไม่ด่าเราไง
อ๋อจะอ๋อจะได้ไม่
เอ
เออ
ต้องมา เออไม่
เจออะไร
อเดี๋ยว
ผิด
เออ
เหนื่อยแล้วคุณนิด
เป็นคนเลือกเองเออเอออ่ะพี่หมากให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างเพื่อนต้องพักสามเดือน
ใช่
โอ้โห
โอ้
โอ้โหได้ข่าวแล้ว
โอ้
เสียใจด้วยจริงๆ
ใช่
ก็ก็มันเป็นอุบัติเหตุเนาะผมว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับมือแล้วก็เตรียมตัวกับมันในในอนาคตข้างหน้า เอ่อผมรู้ว่าตอนนี้มันก็เครียดมากๆนะฮะน่าจะ
อืมอืมอืม
น่าจะเศร้ามาก
อืมอืม
มีได้คุ
<laughs> เนาะ
อืมอืม
ยไหมคะ
ผมได้ได้ได้คุยได้คุยครับก็
เขานอยไหมเพราะว่าเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก
น้อย น้อยน้อยน้อยก็นั่นแหละครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจเหมือนที่ทุกคนทำให้เขาอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ อืมก็เป็นกำลังใจให้
แล้ว อืม
อย่างอาการแบบว่าน่าเป็นห่วงตรงไหนมากน้อยขนาดไหนนะคะ
มันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับก็คือกระดูกหักแต่คือมันต้องพักไงถ้ามันไม่พักมันก็ อนาคตมันก็ยาวอ่ะแต่ว่าเราก็เห็นใจทีมงานเห็นใจคนดูที่ซื้อบัตรไปแล้วเห็นใจทุกๆคนนะครับแต่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
เรื้อรัง แสดงว่าสัมผัสได้เลยว่าแบรี่เขา
โอ้โหไม่ไม่ตอนนี้น่าจะน่าจะเครียด
ใช
อืม่
ฮะฮะ
แล้วอย่างพอบอกครึ่งปีหลังเนี่ยคือจะเตรียมตัวทำงานหมายถึงกลับมารับละครหรือว่ายังไง
กลับมากลับมา <laughs> ยังไม่ไปไหน <laughs> ก็คือก็ยังทำงานอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอบทเสร็จค่ะ
ใช่
อืม นี่คือทั้งคู่เลยเหรอ
อืม
นี่เอ่ออ๋อผมนี่ที่ไปทริปนี้ผมก็ลาลากองไปครับผมใช่
อืมอย่างพี่หมากมีติดอยู่
ก็ขอ มีถ่ายอยู่ตอนนี้มีถ่าย
อืม
ใช่ยังรับงานอยู่นะฮะ
อืม
รับได้อีกรับได้อีกใช่ใช่ใช่